อ้าวไก่ก็เลี้ยงบ่นี่ฮะ
ไข่เขาโตนะ
เออ ไก่ไก่น้อย
บ่
ยังอันนี้น่ะ
ฮะ ยังสบายนะ อ่าสบายแล้วตุ้ยงามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
ตุ้ยงามนี่นี่แหละถึกยาคุมได้นี่ฮะ
เว้ย
<laughs> ตุ้ยงามได้เดี๋ยวนี้ฮะ พี่น้องเอ้ย
ใส่หน่อยน่ะ
อืม
อ่าตัว เฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำก็ยังบ่เถิดอันนี้แต่ละมื้อนี่
แจ้งกันไหม
อืม ก็แว่นตาเอาให้แล้วยังบ่ทิ่มอยู่เนาะนี่
แต่สิที่มันย่างคนเอาให้เนาะบ่แม่นหมาเอาให้กันมาเอาให้แล้วก็ติ่มอยู่ดอก
พี่น้อง อ้ายสบายแล้วหายแท้แม่นี่ บ่น้อยบ่ได้มาหาคู่มื้อได้นี่
กระแจก่อนนะมันบ่เห็นเดี๋ยวนี้น่ะ
กระแจ้ได้บ่เห็นสบาย เพิ่นก็หายบ่แต่ละมื้อก็ได้อาการเพิ่นหาก็ขึ้นมื้อนี้เนาะ เออ
มันสินบ่
<coughs> มันสินแหละ
ฮะ
เพิ่นอันนั้นบ่ มีหยังอันนี้ฮะ ก้อนคำ
ไปชิว
อ้าวแม่นบ่บ่เทิดนี่ อ่า คำมะลิได้สบายนี่
อันนี้ก็เงินอันนี้น่ะเห็นบ่
ใช่ เออเผ็ดงามมะลิ อ้ายจะเอาไปขายให้เด้อไปแล้วเด้อ ได้เงินแล้วสบายนี่
ว่าสิไปขายอยู่ไสอันนี้น่ะกระแจนี่น่ะ
สวรรค์ไปแล้ว อ่าเรามีแนวมา
อันนี้ก็มีคือกันในเงินนี่ อันนั้นมิกอันนั้นน่ะ
อ้าวคำตัวนี่พี่น้องนี่
คำปลอม
<laughs> สบาย ไอ้จะเอาไปขายให้เจ้าเลยนี่
ไปขายโลดคันเขาเอาคันเขาซื้อนะ
นะ อ้าวเขาก็เอาเนาะ
ฮันเด้นั่นนะฮันนายซองก้อนค่อยพังไว้น่ะ
อืมอืมอืม เออวันศีลแหละเพิ่น
เบิ่งดูสุดแต่งงานก่อนนี่เห็นบ่ไปแต่งงานตะกี้นี่เห็นบ่
เพิ่นมีอาการเนาะ อย่าแล้วบ่ถือสาเพิ่น
สิบินขวามมาบ่
เป็ดจังหน่อยนี่พวกใครมานะยันบ่เมบ่เลือจังหน่อยนี่ป๊อบไฟมันเด้อ อันนี้แหละลูกน้องพาเล็กไหลเนาะไปหาเล็กหลอกยันพ่อบักพานป๊บแต่พ่อบักพานนอกสิบอกให้ ค่อยๆเมื่อดงพุงนี่เออ ยันระวังนี่วิทย์แล้วยังเลืออีกคนในพวกคายน่ะกูยังซื้ออีก
มีแต่มีแต่ว่าบ่ซ่าเล่าว่าเธอเลยเด้อ
เฮ้อ กูยันบักเล็กไปแต่บักเล็กจังหน่อยนี่น้องชายมึงยันบ่เลือดอกยันบ่ปะหันห้ำพู้นแหละ เฮ้อ บัดกูเฮ็ดจังหน่อยน่ะ
แปลว่าวันศีลแหละเราขึ้นเนาะ <coughs> เออพี่น้องเอ้ย ไผไปถือบ่ถือซาแล้วสบายนี่ โอ้ได้ของกุจิหล่ออีกเนาะน่ะเนาะ
มันชินบ่มัน
แม่นติวันศีลบ่มื้อนี้
ไผสู้
มันคือหลายนะ หึ
บัดกูเบิ่งมึงนี่กูเบิ่งยากแล้วนี่
ก็บ่ต้องเบิ่ง โอ้ยยันเบิ่งยากยังสิเบิ่ง
กลางคืนเล่ากับนั้นบ่บ่เถิด
แล้วเมียมึงมามึงสักลายไว้ในหน้าเอิกนะมึงปาดออกให้กูเบิ่งเลยดู มันสิเป็นอะไร มึงฆ่าที่มึงดูลายนี่นะมึงก็ไว้เห็นยังในโต๊ะรูปลายก็ยังมีเลยอยู่เมืองไทยนะมึงไปฆ่าไป
มึงขาทิ่มดู
มึงผู้บลายนะ
มึงขาทิ่มดูมึงอะ
เออบักอันนี้
เอออีอันนี้
โอ้ยอย่าเว้ากับบ่เถิดนะนะก็สบายเจ้าก็ได้
มือ
<laughs> เว้านำเราดีๆแหล้วบัดแล้วผัดยามนอนเพิ่น แต่ก่อนไอ้เทิดฮะฝนตกมานะ
เว้ยคนคือบักเทินนี่ไปหาเขียวเธอกี่แกบกันยังได้เลย
<laughs>
ไปหาเอาคนใหม่ไม่ได้อึดกูไปแล้วเบิ้งนี่ว่าเขาละห้ามือกูเอาคนใหม่โลก ยันสิเจ้าน้ำบะดังกูคอยอีกจะหน่อยนี่นะ
บัดฝนตกก็
เฮ้อ
บ่เทิดอันเราก็กอดจะว่ากลางคืน
เห็นบ่กูนี่กูนี่จากบ้านนะท้องนะกูฝากไว้ลูกกูนะกูลงมานะกูได้บักแมนปึ๊บโลก มาหาอาทิตย์หนึ่งเฮ้ย
หากเว้าคือเนาะบัดไอ้เทิดอัน
พัดกูทิมบักแมนเขาจับบักแมนไปบำบัดแล้วบักฮอดสิบมือกูเอาบักเถิดอีกอ้าวมึงเฮ็ดอ้าว
<laughs> แสดงว่าเจ้าอะบ่
เออ บัดทิมบักเถิดนี่จักไพ่อีกแล้วกูสิเอาบัดนี้นะ
บ่มีแล้วคนเอาสบาย
บ่ได้อึดกูมาโลดผู้ชายนะสิอึดยัง
เสียงดังขนาดสบาย
แล้วแม่ไปหาน้ำมากินหน่อย
เจ้าอันกินน้ำอนามัยบ่ ไผเอาให้ซื้อเอาบ่
บ่มีเงินนะสิซื้อแล้วไม่ได้มอยฮีเดี๋ยวนี้ก็มอยคอยนี่ บ่มีผู้ซื้อนี่
อืมไผสิเว้าแนวนั้นสบาย
อ้าวก็มันแนวมันบ่มีเงินกดเอาพุ่นธนาคารก็อยู่บ้านของเลาะพุ่นแหละ สิมาคออยู่พุ่นก่อนเมื่อเอานำลูกคอยอีน้อยๆนะ เดี๋ยวค่อยก็ได้อยู่ดอกความมาแต่แกงคันนะค่อยสิซื้อเอาจากห้าแสนบาทมาหันคายบ่
อืม
นาแกงพีภาษาน่ะ ยันบ่มีผู้ขายจังเลยนี่บ่มีเจ้าของสิขายอีก อันบัตรกูเฮ็ดคักๆจังเลยนี่นะ
<laughs> บ่เทิดก็ได้แต่แนมหน้ายิ้มบ่เทิดเอ้ยอย่าเลยบ่เทิดนะไปถือสาเราบ่ได้เลยบ่เทิดเอ้ย
เฮ้อ
มีแต่ เข้มแข็งไว้
<coughs> ซื้อยนต์มาขี่ผมไป
ซื้อให้นั่งยนต์นะกูขับบ่เป็น จะหน่อยพายนต์ตกสะคองอีกจะหน่อยนี่นะ
<laughs>
ว่าต้องยนต์ตกในน้ำนะคนตายบักละลายหนึ่งเครื่องบินติดนะเออ เทวดาและเตะลงนะเขาไม่ให้บินสูงนะเท่าในคุกเซยจังเลยนี่นะ อันบัดค่อยเห็ดกะคักจังเลยนะ อย่าคิดเออว่าสินำค่อยทันนะ พัดก็ย่างหาตำรวจจะเอาเขาไปซิมเอาซิมเอานะบักนั่นบักนี่จดไว้สื่อนะ ไล่ตามมันตลอดเวลานั้นยันบ่มีทางหลีกจังเลยนี่บัดก็เห็ดจังเลยนี่นะ เฮ้อ กูยันว่าเงินภาคไว้อยู่เซโน่นะยันมดดักไปกลนเอาจังเลยนี่นะ อย่ามันพอกมันเผาออกหมดเออ
ว่าบ่ม่วนแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สบาย เออวันศีลเนี่ย
พี่ช้าง
วันศีลเนี่ยเพิ่นอยากมีอาการนะพี่น้องเอ้ย
แข็ง ยังสิมาเออยู่นี่พัดกูเหยียบลูกกับ มุงนี่ยันว่าปากแตกลิ้นอยู่ดอกเออ ยันสิเจ้าสองคนกับไอ้น้อยนี่สู้กูมาได้ดอกกูสิบอกให้ เฮ้อมึงอย่าเอาแอกกับกูก็อยา
นี่ว่านักเลง
เออบ่นักเลงก็ลองเบิ้งมึงหยอกกับนักร้องนี่เฮ้อมึงหยอกเราแล้ว
อืมไก่น้อยก็มี สบายไปถือซาแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่นี่นี่ตีนนะ มึงอย่าเอาแอกกูนะ มึงเสี่ยวมึงบอกมึงเบิ้งคักๆดู
เนี่ย
เว้ย นี่ เมียมึงบ่นี่นะ มาไอ้กูอยู่นี่ นี่นี่
อ่าแนวกินมันก็พี่น้อยเจียวยังบ่เถิดอันนี้
ฮะ
เจียวยังเฮ็ดกินยังอันนี้
เรื่องทำไมเลย
คอยสิต้มน้ำค่ำนี่คอยสิกินจังเลยต้มกับหางยา คอยสิไปหาคนหางยาก่อนต้มน้ำบาดาลคอยบ่มีเงินซื้อ แล้วก็ต้มน้ำค่ำพร้อมกิน ไปเอาหางยาพอกูก่อน
เอาไม่ใช่
เชื่อยังอยู่ในป่าเรานี่ ยังปลาขี้เถ้านะมาเหลือจังเลยนี่นะเขาแหวกจังเลยนี่นะ
ว้าโต
มึงอย่ามาท่านะกูตีนน่ะ
<laughs> สบายมีสิมีเขาเอิ้นอิหยังก็สบายอะนะ
หัวโลนอะไรเขาเอิญนี่นะมาแม่นกะโลนเด้อ
หัวโลน หัวโลน
หัวโลน
<laughs>
หัวโลนอะไรนี่นะ
สบายเอ้ย
อันนี้หัวลอกอันนี้นะ
ป้าคำเพิ่น
หัวลอกหมู
อย่างดีแล้วล่ะเอาเก็บไว้เนาะ แหวน
เอาไว้แบบนี้เอาไว้ในติ๊บเข่านี่
แหวนกับแหวนเพชรพี่น้องเอ้ยแหวนก็ได้
นี่ น่ะเงินกูพันกีบนี่เห็น เงิน
คือสิลักเอาไปขายอยู่นะ
มึงหลักแล้วมึงสิตายนะ กูก็เอาไว้ในกระปิดเอ้ย ปิดโหลดปิดไป อี กูก็ได้กินมาเขียบมานี่
อ้าวเอามาแต่ไสมาเขียบอะนะ
ก็ชื่อเอา มันมาเองมันนะมาเขียบตายเลย ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ
เอออย่าเตะค่อยๆเจ็บ
อ่าเอิ้นข่อยเลยพี่น้องว่านะตอนนั้นเอิ้นมึงกู้ว่าซั่น
อันนี้ก็เฟซแล้วนี่นะเฟซบุ๊กแล้วนี่นะซองซองนี่หลักซองมันสิออกเลขหมาอีกเลย
ตามภาษาเราพี่น้องเอ้ยบัดดีบัดฮ้าย
มาใหญ่อีกแล้วซู
แต่ก็
มาหน่อยแล้วมันมาออกแหละ
แต่ก็ปะไอ้เทิดบ่ได้คือเก่าสบาย
นี่ช่างอันนี้นะ เงิน อันนี้กิบ อันนี้ก็กิบคือกัน อันนี้ก็กิบ นี่ นี่ กิบ
เบิดแหละ
ไพ่บหมด หมดแล้วในหัวกูนี่ กูก็ใส่ไปนี่นะ น่ะ กิบ อันนี้ก็หมวกนี่หมวก เห็น